ครับ กลุ่มพวกนี้มันน่าจะแยกให้พ่อมันนั้น นะ คือลูกตัวเองเนี่ยกับพรรคพวกเนี่ยได้มีการวางแผนแล้วครับ จากที่มีการร้องเรียนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันผมไม่ได้คิดที่จะก้าวก่ายนะหรือคุณจะหาผลงานให้ใครเนี่ยนะ ผมไม่บอกแล้วกันนะว่าผมเอ้ยทำไมถึงถาม และทำไมถึงพวกมันเนี่ยถึงไปบอกพ่อพวกมันนะเรื่องนี้แดงและบานปลายครับ นะ เรื่องนี้แดงและบานปลายพวกนี้น่าจะอยู่ต่างประเทศครับ ผมว่าผมช่วยเหลือคนมาเยอะจากที่มีการพูดไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกขายยาวนเวียนกันออกจากคุกใช้ซิมเฉพาะมีแนวร่วมการทับระบบโปรแกรม ทับระบบ เครือข่ายมือถือ AIS อย่างเงี้ยฮะถ้าผู้ให้บริการเครือข่ายเขารู้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะฟ้องได้ว่า ใครเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะมันน่าจะไปบอกพ่อมันนะฮะ มันน่าจะไปบอกพ่อมัน ให้เข้ามาแล้วพ่อมันก็ลงมาอย่างเงี้ยฮะ แต่มันก็จะเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าตัวเป็นตัวการใช้โปรแกรมในการฆ่าเนี่ยมันก็มีเยอะ ส่วนตัวที่ลงมาเป็นตัวตัวเป็นส่วนๆเนี่ยมันก็มีทั้งดีมีทั้งไม่ดีนะฮะ แตกต่างกัน นะครับ มันจะไปบอกพ่อมันยังไงก็ไม่รู้ครับนะคนเป็นพ่อเนี่ย ลูกพูดยังไงเขาก็ต้องเชื่อใช่ไหมใช่ไหมไอ้เบล จะบอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะพ่ออะไรอย่างเงี้ย การพูดจาโหดเหี้ยมนะ ลูกชายคุณนะ มีลูกแบบไหนน่าจะสอนให้มันดีนะฮะถ้าเดินบนเส้นทางต่างๆโดยที่เราไม่รู้หรอกว่าใครนั้นคนของใครเราไปทำคนของเขาหรือเปล่านะครับมันควรจะสอนลูกให้มันดีหน่อยนะ ว่าไปทำใครไว้ แล้วได้ไปข่มขู่ใครใช้ระบบในการปั่นคนเนี่ยปั่นเหมือนโปรแกรมที่ได้ยินเสียงเป็นพระองค์หญิงเนี่ยปั่นซ้ายขวาให้ยอมรับในความจริง แล้วให้อยู่ในจุดของการค้ายาเดินยาจำหน่ายยาค้ามนุษย์คนจะหาให้มีเพศสัมพันธ์กันส่องถ่ายเอาไปขาย ส่องถ่ายเอาไปขายเนี่ย พ่อท่านรู้หรือเปล่า ใช้โปรแกรมปั่นให้คนนั้นอ่อนแล้วก็ยอมรับในความจริงให้อยู่ในกลุ่มของการเป็นเบาะแสสายข่าวยาเสพติดแต่พวกท่านลูกท่านนั้นกลับค้ายาเสพติดซะเองแล้วก็ไปจับราชายาเสพติด นะครับก็ควรจะไปถามลูก เพราะว่า พวกราชายาเนี่ยมันเลี้ยงตำรวจไว้เยอะนะ พวกราชายาเนี่ยมันเลี้ยงตำรวจไว้เยอะพวกธุรกิจสีเทาเนี่ยมันเลี้ยงตำรวจไว้เยอะนะครับ ซึ่งเรามองไม่เห็นหรอกนะ แม้แต่ท่านเข้าลงมาอยู่เป็นตัวผมเนี่ย นะพ่อพวกมันเนี่ย ลงเหมือนฟังเป็นตัวผม แล้วพอฟังเสร็จแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึงส่งหลักฐานนี้ให้เพื่อนมึงทำตามหน้าที่สินะหลังจากนั้นผมเรียกตัวหลากหลายตัวเนี่ย เข้ามาอยู่ในตัวผมประมาณ1 ล้านตัว ก่อนที่จะทำการปรับระดับให้อ่อนตัวลง เพื่อที่จะทำการฟังการทำงานที่เข้ามา มันมีเป็นล้านตัวนะ